สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคนลัคนาราศีธนูนะคะ เดือนมกราคมนี้สำหรับคนลัคนาราศีธนูแล้ว การงานดีการเงินดีนะคะ รายได้ดีกำไรดี โชคลาภทางการงานการเงินดีมาก มีโอกาสดีทางการเงิน มีโอกาสดีในการสร้างเงินสร้างกำไร มีโอกาสดีในการทำธุรกรรมการเงิน โอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์สิน มีโชคในด้านอสังหาริมทรัพย์ มีโอกาสทำกำไรจากทรัพย์สินของมีค่า บ้านที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ และผลผลิตผลพลอยได้จากทรัพย์สินบ้านที่ดินที่มีอยู่ในมือ เดือนนี้ดวงผู้ประถมดีมากนะคะ มีผู้ใหญ่เจ้านายญาติพี่น้องคนใกล้ชิด ให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุน ให้การสนับสนุน ให้ความร่วมมือในสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำ มีโอกาสดีทางการงานการเงินการลงทุนจากผู้ใหญ่เจ้านาย ญาติพี่น้องเพื่อนพ้อง ทำให้การงานมีความก้าวหน้า มีผลสำเร็จ มีผลตอบแทนที่ดี ช่วงสามอาทิตย์แรกมีโอกาสดีในการริเริ่มลงทุนในสิ่งใหม่ งานใหม่โครงการใหม่ แต่อาจจะเป็นโอกาสทำกำไรระยะสั้น หรือเป็นงานระยะสั้นชั่วครั้งชั่วคราว แต่ก็ให้ผลตอบแทนที่ดี ช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือนยังมีโอกาสรับทรัพย์ มีดวงลาภลอยจากผู้ใหญ่เจ้านาย ญาติพี่น้องคนใกล้ชิดอีกด้วย เพียงแต่เดือนนี้ดาวศุกร์และดาวเสาร์ที่เป็นดาวคู่ศัตรู มาอยู่ในภพการเงิน ทำให้ดวงการเงินในเดือนมกราคมนี้เป็นดวงเงินหมุนนะคะ อาจจะต้องมีการลงทุนเพิ่มบ้าง หรือมีรายจ่ายมากกว่าที่คิด มีภาระการเงินมากกว่าที่คิด ก็ขอให้บริหารการเงินกันให้ดีตั้งแต่ต้นเดือนด้วย และเดือนนี้ดาวพุธได้ตำแหน่งประมาลอยอยู่ในลัคนาตลอดทั้งเดือน ก็ขอให้ระวังในเรื่องของคำพูด การสื่อสาร และข่าวสารเอาไว้บ้าง อาจจะทำให้มีปัญหาขึ้นมาได้ ระวังจะทำให้การงานไม่ราบรื่นได้ ช่วงครึ่งเดือนแรก พระอาทิตย์จรอยู่ในลัคนาร่วมราศีกับดาวพุธ ทำให้เดือนนี้มีโอกาสดีในเรื่องของการงานนะคะ ขอให้หมั่นทำการตลาดโฆษณาประชาสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ ทั้งออฟไลน์ออนไลน์ ทั้งแบบปากต่อปากและในโซเชียล แล้วก็ขอให้หมั่นเสนองานขายงาน หมั่นเข้าหาผู้คน ติดต่อหาลูกค้าคู่ค้าทั้งใกล้ไกล ไปเยี่ยมเยียนผู้ใหญ่ ญาติสนิทมิตรสหายบ้าง หรือจะไปสวัสดีปีใหม่ก็ได้ จะช่วยให้มีโอกาสที่ดีทางการงานการเงินเข้ามา เพียงแต่ขอให้ระวังเรื่องของการสื่อสารให้มากด้วย เดือนนี้จะได้ดีก็เพราะปากนะคะ จะเสียก็เสียเพราะปากด้วยเหมือนกัน ขอให้เลือกใช้คำพูดให้ดีด้วย ช่วงครึ่งเดือนหลังพระอาทิตย์ย้ายเข้าไปส่องแสงในภพการเงิน ร่วมราศีกับดาวเสาร์ดาวคู่ธาตุและดาวศุกร์ดาวคู่สมพล ช่วงครึ่งเดือนหลังมีโอกาสดีมากในด้านของการงานการเงินการลงทุน มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ มีโอกาสได้พบผู้หลักผู้ใหญ่ มีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่ ลูกค้าดีมีคุณภาพ มีโอกาสดีในการทำธุรกรรมการเงิน การโอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ก็จะมีผลสำเร็จมีผลตอบแทนที่ดี และยังมีโอกาสรับทรัพย์จากญาติผู้ใหญ่ ญาติมิตร คนใกล้ชิดอีกด้วย ขอให้คุยให้ดีนะคะ คว้าโอกาสไว้ให้ได้ รายได้ดีกำไรดีแน่นอน ช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือน ดาวศุกร์ย้ายเข้าภพสหัสชะ และดาวเกตจรเข้าภพลาภะในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ช่วงปลายเดือนนี้ถ้าได้ทำในสิ่งที่มีความสุขความสบายใจ สร้างความสนุกสนาน สร้างความเพลิดเพลิน ได้ทำในสิ่งที่รัก สิ่งที่ชอบ สิ่งที่สร้างความผ่อนคลายบ้าง ก็จะมีโอกาสที่ดีทางการงาน การเงิน การลงทุนเข้ามานะคะ และเดือนมกราคมนี้ ดาวเกตมาลอยอยู่ในภพวินาศเกือบจะตลอดทั้งเดือน ขอให้ระวังจะมีปัญหาเก่า ปัญหาที่เคยซุกอยู่ใต้พรม ปัญหาเกี่ยวกับหุ้นส่วนเก่า ลูกค้าคู่ค้า คู่สัญญาเก่า หรืออาจจะเป็นปัญหาจากความสัมพันธ์ครั้งเก่าก่อน ย้อนกลับมาให้แก้ หรืออาจจะมีปัญหาไม่คาดคิดเข้ามากระทบ ทำให้คุณต้องเสียของรักของหวง ขอให้ใช้ความระมัดระวังกันให้มากด้วย เดือนมกราคมนี้ จัดหนักลุยงานให้เต็มที่ได้เลยนะคะ แสดงฝีมือให้เต็มที่ การงานการเงินจะดีผลตอบแทนดีแน่นอน เดือนมกราคมนี้ถ้าจะให้ดีก็ขอให้หมั่นทำบุญสร้างกุศล รักษาศีลห้า และยึดถือหลักปฏิบัติอันดีตามหลักศาสนาเข้าไว้ ไปสวดมนต์ไหว้พระ ขอพรในเรื่องของการงานการเงิน เสริมสิริมงคลเสริมบุญกุศลบ้าง ศีลห้านี่แหละค่ะ จะช่วยเป็นเกราะคุ้มภัย ช่วยให้ชีวิตและการงานราบรื่นมากยิ่งขึ้น ช่วยให้ปลอดภัยไร้เรื่องราวได้มากขึ้นอีกด้วย ในเรื่องของการเงิน เดือนมกราคมนี้สำหรับคนลัคนาราศีธนูแล้ว การเงินสะพัดนะคะ รายได้ดีกับรายดีด้วย เป็นเดือนที่มีโชคในด้านการเงิน มีโอกาสดีในการสร้างเงินสร้างกำไรจากธุรกิจการงาน และก็มีโอกาสดีในเรื่องของการลงทุน แต่เดือนมกราคมนี้เป็นเดือนของการหมุนเงิน ต้องอาศัยการลงทุนเข้ามาช่วยต่อยอดผลงาน ต่อยอดผลกำไรที่จะมีเข้ามา ให้เพิ่มพูนงอกเงยมากยิ่งขึ้น เดือนมกราคมนี้ยังเป็นเดือนที่มีโอกาสทำเงินจากอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขายให้เช่าเป็นนายหน้า มีโอกาสดีมากในการทำธุรกรรมการเงิน การโอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดิน หรือจะเอาทรัพย์สินที่มีอยู่ในมือมาต่อยอด เพิ่มมูลค่า สร้างช่องทางทำเงินก็จะมีผลสำเร็จมีผลตอบแทนที่ดีเหมือนกัน และเดือนนี้ก็มีโชคลาภมีโอกาสที่ดีทางการเงิน การงานจากญาติผู้ใหญ่ ญาติมิตรคนใกล้ชิด ก็ขอให้หมั่นเยี่ยมเยือนดูแลผู้ใหญ่ ญาติมิตรคนใกล้ชิด หมั่นเยี่ยมเยือนลูกค้าคู่ค้าบ้าง จะไปสวัสดีปีใหม่ ไปเสนองานขายงานก็ได้ ขอให้หมั่นทำการตลาดอย่างสม่ำเสมอด้วย ทั้งออฟไลน์ออนไลน์ หมั่นเข้าหาผู้คน จะมีโอกาสที่ดีทางการงานการเงินเข้ามา เพียงแต่เดือนนี้ดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะอยู่ร่วมราศีกับดาวเสาร์ดาวคู่ศัตรูเกือบจะตลอดทั้งเดือน ทำให้เดือนนี้เป็นเดือนของการหมุนเงิน ขอให้บริหารการเงินให้ดีตั้งแต่ต้นเดือนด้วย ในเรื่องของการลงทุนก็ขอให้เน้นความชัวร์ไว้ก่อน ไม่ทำอะไรเกินตัวเกินความจำเป็น และบริหารความเสี่ยงให้ดี ช่วงอาทิตย์ที่สามของเดือนขอให้ใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษด้วย อาจจะมีภาระการเงินเพิ่มเข้ามาได้ ช่วงครึ่งเดือนหลังพระอาทิตย์ย้ายเข้ามาร่วมราศีกับดาวเสาร์ดาวคู่ธาตุและดาวศุกร์ดาวคู่สมพลในภพการเงิน เป็นช่วงที่มีโอกาสดีมากในเรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสสร้างเงินสร้างชื่อเสียงสร้างผลกำไรมากขึ้น แต่พระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ช่วงอาทิตย์ที่สามอาจจะมีรายจ่ายมากขึ้น มีภาระรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น ก็ขอให้ใส่ใจในเรื่องของการเงินและรายจ่ายให้มากๆ เน้นความชัวร์เน้นความรอบคอบเอาไว้ก่อน ดวงการเงินในเดือนมกราคมนี้จะดีที่สุดในช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือนนะคะ หลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายเข้าภพสหัสชะ และดาวเกตย้ายเข้าภพลาภะไปแล้ว เหลือแต่พระอาทิตย์และดาวเสาร์ดาวคู่ธาตุในภพการเงิน จะทำให้มีโอกาสที่ดีทางการงานการเงินเข้ามามากขึ้น งานที่ต้องหมุนเงินก้อนใหญ่ ต้องมีความเคลื่อนไหวทางการเงินก้อนใหญ่ หรือการซื้อขายเป็นเงินสด จะมีโอกาสที่ดีมาก ดวงการเงินเข้มแข็ง การเงินสะพัด มีโอกาสทำกำไรก้อนใหญ่ หรืออาจจะมีโอกาสได้งาน ได้ลาภลอยจากญาติผู้ใหญ่ พี่น้องคนใกล้ชิด หรืออาจจะมีโอกาสได้ของถูกใจเข้ามาในช่วงปลายเดือน ครึ่งเดือนแรกขอให้หมั่นเสนองานขายงานลุยงานให้เต็มที่เข้าไว้ ถ้าครึ่งเดือนแรกคุณทำมาได้ดีแล้ว ครึ่งเดือนหลังผลตอบแทนและชื่อเสียงความสำเร็จจะเพิ่มพูนขึ้นเป็นทวีคูณค่ะ เรื่องของการเงินการลงทุนเดือนมกราคมนี้ อย่าออกตัวแรงจนเกินไป ขอให้เน้นความชัวร์เน้นความมั่นคงไว้ก่อน ลงทุนอย่างพอเหมาะไม่ทำอะไรเกินตัวเกินความจำเป็น และบริหารความเสี่ยงให้ดี เน้นเรื่องของข่าวสารและตัวเลขเอาไว้บ้าง จะช่วยให้การเงินมั่นคงมากขึ้นได้ ในเรื่องของโชคลาภ เดือนมกราคมนี้มีโชคลาภมีโอกาสดีทางการงานการเงิน จากญาติมิตรคนใกล้ชิด แล้วก็ยังมีโชคลาภจากปัญหา และมีโชคในการเอาชนะปัญหาและอุปสรรคอีกด้วย ดวงลาภลอยก็ดูดีมีให้ลุ้น เพียงแต่เดือนนี้มีดวงทุกขลาภอยู่ด้วย ก็ขอให้เสี่ยงโชคเพื่อความสนุกสนานดีกว่า ได้มาแล้วอย่าลืมแบ่งไปทำบุญจุนเจือญาติพี่น้อง แสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่บ้าง จะช่วยเสริมดวงเสริมบารมี ช่วยให้การเงินมั่นคงยั่งยืนมากขึ้นได้ เรื่องของสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวัง ตลอดทั้งเดือนนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากไฟ ไฟฟ้า ความร้อน ไฟไหม้ น้ำร้อนลวก ไฟฟ้าลัดวงจรเอาไว้บ้าง และจะเดินทางไปไหนก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังรอบคอบให้มาก ระวังอุบัติเหตุจากยานพาหนะของมีคม อุบัติเหตุจากน้ำ และช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือนก็ขอให้ระวังเรื่องการเมาแล้วขับกันให้มากด้วย เดือนมกราคมนี้ก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ระวังไข้หวัดภูมิแพ้ แพ้อากาศ ช่วงครึ่งเดือนหลังขอให้ระวังความเครียดคิดมาก วิตกกังวล ปวดหัวปวดตาความดันเอาไว้บ้าง ในเรื่องของความรัก คนราศีธนูช่วงสามอาทิตย์แรกของเดือน ดวงความรักอาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ คนไม่โสดช่วงสามอาทิตย์แรกขอให้ดูแลความรักความสัมพันธ์ให้ดี เอาใจเขามาใส่ใจเรา ใช้ความเกื้อกูล ใช้ความเอื้ออาทรเป็นหลัก ดูแลความรู้สึกของกันและกันให้ดีด้วย ใส่ใจเรื่องของการสื่อสารและการใช้คำพูดให้มาก ระวังจะมีปัญหาเก่า ปัญหาที่เคยซุกอยู่ใต้พรม หรือปัญหาจากความสัมพันธ์ครั้งเก่ามาสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้กับคุณได้ ช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือน ดวงความรักดีขึ้น บรรยากาศในบ้านก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดี มีความสุขความสบายใจมากขึ้น และยังมีโอกาสได้ของขวัญของฝาก มีเซอร์ไพรส์ได้ของถูกใจที่คนที่บ้านเอามาให้อีกด้วย ส่วนคนโสดช่วงสามอาทิตย์แรกของเดือน ดวงความรักไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็ขอให้เน้นความก้าวหน้าด้านการงานการเงินก่อนจะเข้าท่ากว่า ถ้าใส่ใจเรื่องความรักมากไป ระวังจะมีปัญหาทางการเงินตามมาได้ ช่วงสามอาทิตย์แรก ระวังจะมีปัญหาจากความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่า มาสร้างเรื่องสร้างราวให้ ช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือนดวงความรักดีขึ้นมาก มีโอกาสพบคนที่ใช่ที่จะมาช่วยเหลือดูแล แนะนำโชคลาภ แนะนำโอกาสที่ดีทางการเงินเข้ามาให้ หรืออาจจะมีของขวัญของฝาก มีของถูกใจมาให้ เน้นคนที่อายุมากกว่า คนที่ธรรมะธรรมโมหน่อยก็จะดูดีมากค่ะ เดือนมกราคมนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่ง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ดลบันดาลให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง ปลอดโรคปลอดภัย มีความสุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกกาลทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ